วันนี้กลุ่มแรงงานต่างชาติเดินทางไปประท้วงที่หน้ากระทรวงแรงงานเนื่องจากนายฮวาจิ้งฉินรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจะเสนอให้มีการหารือการนำเข้าแรงงานต่างชาติภาคก่อสร้างเพื่อลดราคาบ้านหวังให้กระทรวงแรงงานผ่อนปลนให้โครงการก่อสร้างที่อยู่อาศัยที่มีมูลค่าหมื่นล้านขึ้นไปสามารถนำเข้าแรงงานต่างชาติเข้ามาทำงานได้เช่นเดียวกับโครงการสาธารณูปโภค
做一个月可能有3万以上。引进移工之后，马上打死，马上压低回基本工资，会发横财，会有暴力的，是台湾的中介，营造工程会爽歪歪。
กลุ่มแรงงานกังวลถึงการผ่อนปรนให้นำเข้าแรงงานต่างชาติเพราะนายจ้างย่อมยินดีที่จะจ่ายค่าจ้างขั้นต่ำเพื่อจ้างคนซึ่งแรงงานไต้หวันก็อาจถูกกดค่าจ้างลงขณะที่กลุ่มคนหนุ่มสาวประท้วงว่าการเปิดนำเข้าแรงงานต่างชาติก่อสร้างมีเพียงเอเย่นเท่านั้นที่ได้ประโยชน์คนหนุ่มสาวยังไม่สามารถซื้อบ้านได้
劳工盖出来的房子又贵又买不起。2020年的房价指数又高达新高了。过去建商把建筑业工人当成免洗块，现在他只是想要更多的免洗块而已。
กลุ่มแรงงานยังเรียกร้องกระทรวงแรงงานให้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดถึงกรณีการจ้างแรงงานต่างชาติมาทำงานแบบเดียวกันแต่ได้ค่าจ้างแตกต่างกันซึ่งมีสถานการณ์ขยายเป็นวงกว้างเพราะตอนนี้แรงงานต่างชาติในอุตสาหกรรมก่อสร้างมีจำนวน 4,933 คนจึงหรือไม่ที่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ด้านกระทรวงแรงงานแสดงท่าทีต่อข้อเรียกร้องเหล่านี้ว่าจะรับไว้พิจารณาช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาทั่วไต้หวันมีฝนตกหนักและมีฝนฟ้าคะนองกระจายในหลายพื้นที่แต่ฝนที่ตกลงมากลับไม่ตกในบริเวณพื้นที่กักเก็บน้ำทำให้สถานการณ์น้ำในเขื่อนทั่วไต้หวันอยู่ในภาวะวิกฤตกรมชลประทานเตรียมเปิดประชุมหารือถึงมาตรการรับมือสถานการณ์น้ำพร้อมย้ำว่าจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ยังมีน้ำพอใช้ไม่ต้องกังวลตามการวัดระดับน้ำแบบเรียลไทม์ของกรมชลประทานจนถึงวันที่ 27 กันยายนพบว่าเขื่อนซือเหมินเฟยชุ่ยมีปริมาณน้ำเหลือไม่ถึง50%เขื่อนมิงเต๋อเร็วร้ายกว่าเพราะเหลือน้ำไม่ถึง30%ขณะที่เขื่อนเจิงหวนของภาคใต้เหลือน้ำไม่ถึง40%กรมชลประทานระบุว่าพื้นที่ 7 เมืองอาทิเขตหลินโขนครนิวไทเปเทาหยวนซินจูและเหมียวลี่มีสัญญาณไฟสีเขียวปรากฏขึ้นแสดงว่าสถานการณ์น้ำเริ่มต้นเข้าสู่ภาวะวิกฤตด้านกรมอุตุนิยมวิทยาเผยว่าแนวปะทะอากาศที่พัดเข้ามาในช่วงนี้อยู่ในเขตพื้นที่ภาคกลางขึ้นมาจนถึงภาคเหนือและภาคตะวันออกตลอดทั้งวันจึงมีฝนตกประปรายแต่ปริมาณน้ำฝนยังจำกัดช่วงเช้ามืดวันนี้นอกชายฝั่งไถตงรับรู้แรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวได้ 7 ครั้งในจำนวนนี้แรงสุดคือ 5.3 ริกเตอร์วัดแรงสั่นสะเทือนได้สูงสุดระดับ 4 ซึ่งก่อนหน้าที่จะวัดได้ 5.3 ริกเตอร์เมื่อเวลา 3:05 น.วัดได้ 4.2 ริกเตอร์ศูนย์พยากรณ์แผ่นดินไหวเผยว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นบริเวณนี้มีลักษณะพิเศษคือระยะเวลานานและมีขนาดเล็กเป็นกลุ่มๆแต่ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีที่เกิดแผ่นดินไหววัดระดับแรงสั่นสะเทือนได้สูงกว่า 5 มากกว่า 2 ครั้งแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นทำให้กล้องวงจรปิดในซูเปอร์มาร์เก็ตสั่นไหวแต่ไม่มีสิ่งของตกลงมาประชาชนรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้แตกต่างกันบางคนคิดว่าพื้นที่ฮวาเหลียนไถตงแผ่นดินไหวบ่อยครั้งเป็นปกติแต่บางคนรู้สึกว่าแผ่นดินไหวนี้ไม่ปกติ กรมอุตุนิยมวิทยาเผยว่าภายในสัปดาห์นี้อาจเกิด aftershock สูงกว่าระดับ 4 แต่น่าจะไม่ก่อให้เกิดภัยพิบัติประชาชนจึงไม่ต้องวิตกกังวลจนเกินไป ช่วงไม่กี่วันมานี้นครเกาสงได้จับกุมแก๊งผู้อนุบาลข้ามชาติผิดกฎหมาย หญิงแซ่อูหัวหน้าแก๊งมักจะนำนามบัตรไปเดินแจกตามโรงพยาบาล และแนะนำผู้อนุบาลต่างชาติผิดกฎหมาย โดยจะเก็บค่าหัวจากผู้อนุบาลต่างชาติผิดกฎหมายรายละ 200-300 เหรียญไต้หวันต่อวัน
吴姓祖先为高龄七旬妇人，不但本身拥有20几年的看护经验，还精通3C 产品。借由社群软体 LINE 连续非法中介下线，招募失联移工到医院从事非法看护工作。
กองแรงงานนครเกาสงเผยสถิติว่าการจับกุมแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายเมื่อปีที่แล้ว20%เป็นผู้อนุบาลผิดกฎหมายในโรงพยาบาล ซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลจะมีความคล้ายคลึงกัน เพราะเมื่อมีญาติที่ป่วยหนักก็จะรีบหาผู้อนุบาลมาดูแล ประกอบกับไม่เข้าใจวิธีการยื่นขอจึงถูกหลอกได้ง่าย และตกเป็นนายจ้างผิดกฎหมาย
要去查验他的那个居留证，然后了解说他的背景是什么，然后必要的时候还要记得说把他的证件要拍照，拍照存证，这样子预防万一日后我们不小心使用到非法的外籍看护工的时候，还可以自保。
กองแรงงานเตือนว่าจ้างผู้อนุบาลผิดกฎหมายมีโทษปรับ 150,000 ถึง 750,000 เหรียญไต้หวัน ซึ่งการยื่นขอจ้างผู้อนุบาลต่างชาติต้องใช้เวลาดำเนินการอย่างน้อย 1-2 เดือน หากแจ้งว่าสามารถทำงานได้ทันทีแต่ไม่ใช่คนไต้หวัน ก็คือเป็นแรงงานต่างชาติผิดกฎหมาย ดังนั้นจึงขอเตือนให้ศึกษาช่องทางยื่นขอที่ถูกต้องตามกฎหมาย จะได้ไม่ต้องเสียเงินแล้วยังเพิ่มความเสี่ยงอีกด้วย